กับผมพันตำรวจเอกพงศกร บัวพงศ์ รองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
แต่ว่า ถาวร แต่ คือมันต้องรีบให้เดินมา แต่มัน ปืนอะไรแต่งปืนมา ปืนอะไร เดี๋ยวเปลี่ยนซอง ซองไม่อยู่ อย่างเงี้ย ปืนหลังไว้เหรอ เดี๋ยวปืน
สีเนาะ
ทำดีเดี๋ยวน้องเปลี่ยนซอง
สีทราย
ปืนสะอาดดีนะยิงแล้วเหรอเนี่ยปี239นะ ปิดซองนะเว้ยแต่มาเสียดายมั้ง เลย
ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงวิชยาพรโสภณธนาสารรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาและคดีจราจรประจำวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกามีผู้ต้องหาในความควบคุม 32 ราย ชาย 27 ราย หญิง 5 ราย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติค่ะ
ไปขึ้นบนเลย
ภูธรภาค 7ทั้งหมดเอ้า ยกอกอึ๊บ
นั่งครับ เชิญน้องๆสื่อมวลชนรีเสิร์ชก่อนนะฮะรีเสิร์ช เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวแถลงครั้งเดียวนะเดี๋ยวพี่จะทำบีฟกับทีมงานให้ดูเชิญครับเชิญครับ เรียน น้องๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ท่านรองผู้การภูธรภาค 7ผู้การศูนย์สืบแล้วก็ท่านรองผู้การศูนย์พิสูจน์หลักฐานรองผู้การนครปฐม ทั้งสื่อภาคสื่อจังหวัดพนักงานสอบสวนน้องๆทุกคนนะวันนี้ก็จะมาการนครปฐมท่านก็สั่งการให้เร่งรัดติดตามไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายคดีนี้ให้ได้ผมได้มอบหมายให้ท่านรองบุญยฤทธิ์ รอดมาท่านรองผู้การฝ่ายสืบสวนร่วมกับท่านรองสิทธิชัยนะครับรองฝ่ายปกและผู้การศูนย์สืบการนครปฐมแต่งครั้งเดียวนะเดี๋ยวพี่ขอคุยกับทีมงานก่อนก็คดีนี้เนี่ยถือว่าเรา ก่อนอื่นต้อง
สามพิมพ์แล้วให้แจกให้หมดเลย
พี่คะอยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตบ้างคะ สั้นก็ได้นะคะพี่
ขวาขวานั่งเก้าอี้
พี่เชิญนะฮะพี่เชิญเลยมานั่งเลยพี่เต๋ามาพี่เต๋ามา เต๋าเข้ามารอนานเลยมา
เรายืนข้างหลังได้ พี่นั่งได้ เรียกนั่งโล่ง ให้โล่งมาเดี๋ยวน้องนั่ง
เข้าป่ะพี่ถ้าถ่ายติดกระจกได้ เขาจับลูกหาพี่ พี่ถ่ายติดอะมันเห็น
ครับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านรองผู้จัดการท่านรองศรีชัยท่านผู้การศูนย์สืบสวนภาค 7และก็ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมสภ.เมืองนครปฐม ทั้งสืบภาคและสืบจังหวัดนะ แถลงผลการจับกุมที่น้องๆสื่อมวลชนได้เสนอข่าวไปแล้วว่ามีการยิงผู้หญิงต่อหน้าเด็กและก็ชิงทองไปนะครับคดีนี้ท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผบ.ตร.และพลเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวนให้ตำรวจภูธรภาค 7เร่งรัดติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุให้จงได้โดยเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ผมได้มอบหมายให้รองผู้จัดการทั้งสองท่านคือท่านรองบุญยฤทธิ์รอดมารองสิทธิชัยทั้งรองฝ่ายสืบสวนและปราบปรามและผู้การสืบสวนผู้การจังหวัดนครปฐมพร้อมทีมงานสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดนครปฐมและก็สภ.เมืองนครปฐม ได้ทำงานร่วมกันกับกองพิสูจน์หลักฐาน 7อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับเราได้ รวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับ เมื่อวานฝ่ายสืบสวนได้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ในพื้นที่สมุทรปราการ ที่เราจะทำอย่างตรงไปตรงมา และขอให้เชื่อมั่น นะครับที่จะเร่งรัด นะครับสรุปสำนวนคดีนี้นำตัวผู้ต้องหาขึ้นนะครับหากขัดขืนก็จะใช้อาวุธปืนยิงซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้ซักถามแล้วเขาประสงค์ทั้งต่อทรัพย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้นะผมได้สั่งการผู้การนครปฐมให้ยกระดับมาตรการป้องกันโดยเฉพาะสภ.เมือง มีเหตุเกิดถี่และบ่อยนะครับขณะนี้ผมมอบหมายให้ท่านรองสิทธิชัย นะครับโลกกันภัยท่านรองผู้จัดการฝ่ายปราบปรามนะครับยกระดับการป้องกันทั้ง8จังหวัด104สถานีในพื้นที่ภาค 7เนื่องจากช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับตำรวจภูธรภาค 7จะ ยกระดับทุกมิติทั้งด้านการป้องกันด้านการปราบปรามเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาค 7และจะสัญจรไปมา ขอให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 7จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตสินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ บูรณาการนะครับทำงานทุกคดีเราจะกัดไม่ปล่อยล่าไม่ถอยคอยไม่เลิกนะครับอันนี้ก็เรียนกันน้องๆสื่อมวลชนครับส่วนรายละเอียดสั้นๆเนี่ยผมจะมอบให้ท่านรองพงศกรนะครับรองผู้จัดการฝ่าย สืบรองผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานสืบสวนของจังหวัดเนี่ยนำเสนอสั้นๆแล้วในด้านการป้องกันเหตุจะให้ท่านรองสิทธิชัยนำเสนอสุดท้ายนะครับก็ถ้าน้องๆถามขอให้ถามตอนสุดท้ายขอเชิญท่านรองพงศกรครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตามที่นโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ได้ให้นโยบายกับตำรวจ ภูธรภาค 7ทุกคนข้าราชการนะครับต้องคนดีต้องอยู่เย็นเป็นสุขคนร้ายต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์เหตุวันนั้นนะครับในวันที่ 29 ที่ผ่านมาได้รับแจ้งนะครับตอนประมาณ 17.30 น.ว่ามีผู้ที่ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนได้เสียชีวิตมีทรัพย์สินถูกประทุษร้ายหลังจากนั้นท่านพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ที่รับผิดชอบด้านการสืบสวนนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีศรีชัยโลกกันภัยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ที่รับผิดชอบด้านงานป้องกันปราบปรามนะครับให้ลงไปบูรณาการร่วมกันคลี่คลายคดีนี้นะครับจากการสืบสวนนะรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนำมาสู่นะเราได้ภาพของคนร้ายนะในการก่อเหตุนะครับเรา จากภาพเราก็นำไปสู่การพิสูจน์ทราบว่ารถคนร้ายใช้รถอะไรหมายเลขทะเบียนอะไรนะครับแล้วก็นำไปสู่กระบวนการในการสืบสวนจนสามารถออกหมายจับและติดตามจับกุมคนร้ายในคดีนี้ได้พยานหลักฐานทั้งหมดที่ได้ครบหมดครับทั้งสร้อยของกลางนะครับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุรวมทั้งสิ่งที่อำพรางต่างๆผู้จัดการได้เก็บหลักฐานทั้งหมดมาสู่กระบวนการนะครับเพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายในคดีนี้นะครับก็ดำเนินการด้วยความรวดเร็วตามที่ท่านผู้จัดการได้ให้นโยบายไว้นะครับ
จะให้ท่านรองผู้บัญชาการฝ่ายปราบปรามนะครับพูดในแนวการป้องกันเพื่อให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้ง8จังหวัดนะ
ครับขอบคุณท่านผู้บัญชาการครับครับก็คดีนี้นะฮะก็ต้องขอชมเชยทางด้านฝ่ายสืบสวนนะครับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจทุกนายที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ ดำเนินจับกุมด้วยอย่างรวดเร็วนะครับติดตามนะครับส่วนงานด้านป้องกันนะฮะก็ได้มีมาตรการ สั่งลงไปที่พื้นที่แล้วนะครับว่าเรามีมาตรการโดยเฉพาะช่วงนี้จะใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับการป้องกันปราบปรามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับประชาชนได้อยู่อย่างเป็นสุขนะครับแล้วก็ คนร้ายนี่ถ้าเกิดคิดจะก่อเหตุนะในพื้นที่ภาค 7เนี่ยเราต้องดำเนินการเด็ดขาดนะครับ
ถามนะฮะอันนี้ก็เราผมสั่งให้ผู้การศูนย์สืบขยายผลเพิ่มเติมอยู่เขาบอกประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือสร้อย เขาได้ขี่รถตะเวนหาเหยื่อ ตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะแต่จังหวะสบโอกาสใกล้เย็นเนี่ยก็เจอน้องผู้หญิงเนี่ยฮะ ได้สวมสร้อยแล้วเข้าไป เพื่อจะ ทำการชิงทรัพย์แต่ เขาก็หลังจากนั้น ก็ใช้อาวุธปืนยิงผมก็ถามว่าทำไมต้องยิงครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขายังสับสนอยู่นะครับว่าทั้งที่ทรัพย์เขาให้เขาแค่ทรัพย์ก็ทำไมต้องยิงตรงนี้ก็ฝากทางญาติผู้เสียชีวิต สิ่งที่แรกเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่และจะให้ความเป็นธรรมและจะคืนความเป็นธรรม ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตในตั้งแต่วันนี้ฮะที่เราจับกุมได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และชมเชยฝ่ายสืบสวนน้องๆทุกทีมนะฮะที่เราสามารถจนตอนแรกก่อนเกิดเหตุรถคันนี้ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน ฝ่ายสืบสวนก็ไม่ละความพยายามจนสุดท้ายก็สามารถพิสูจน์ทราบว่ารถนี้เป็นรถของเจ้าของผู้ก่อเหตุเอง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจภูธรภาค 7ทำงานอย่างเป็นทีมและบูรณาการนะครับก็เรียนสื่อมวลชนฮะ
ก่อนหน้านี้เคย
อยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณเราก็ให้ประสานไปทางผู้การสุพรรณให้ตรวจสอบอยู่ด้วยตัวนี้ฮะ ครับน้องผู้หญิงว่าไงฮะที่คนร้าย ใช้ยิงนะฮะเป็นอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียน แล้วเขาก็สั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ ที่สั่งให้ผู้การศูนย์สืบสวน ทำการมอนิเตอร์อย่างนี้ทั้งหมดเพราะเป็นนโยบายท่านผบ.ตร.การสั่งซื้อปืนทางออนไลน์ นะครับก็ อันนี้ใช้อาวุธปืนที่ก่อเหตุซึ่งหัวกระสุนเราก็สามารถผ่าได้ในศพซึ่งเราให้กองพิสูจน์หลักฐาน7ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน7ทำการเปรียบเทียบนะครับวัตถุพยานทุกอย่างเราเก็บด้านนิติศาสตร์ครบถ้วนแล้วเรามั่นใจในพยานหลักฐานในคดีนี้ขอให้ญาติผู้เสียชีวิตจงเชื่อมั่น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านรับรู้ว่าพวกเราทำงานหนักนะครับท่านจะมอบรางวัลให้กับ2หน่วยด้วยกันนะครับหน่วยแรกคือกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าการครับ ระดับที่2นะครับท่านจะมอบรางวัลให้กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับเรียนเชิญท่านผู้กำกับอัตการครับ กองสุผลครับ ญาติผู้เสียชีวิตเขาติดตามคดีนี้โดยตลอดนะครับแล้วก็สอบถามความคืบหน้าตลอดและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านได้บัญชาการคดีนี้ทุกวันนะครับเขาเห็นว่าเราทำงานด้วยความเข้มแข็งและรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็เอาคนร้ายตัวจริงมาลงโทษตามกฎหมายได้ขออนุญาตท่านจะมอบดอกไม้เพื่อขอบคุณเจ้าที่ตำรวจในการทำงานในเรื่องนี้ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับน้องครับ
เดี๋ยวให้ผู้กำกับเมืองเป็นผู้แทน
ครับ
มาก็จะมา
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
ดิฉันก็เป็นตัวแทนของครอบครัวขอบคุณผู้บังคับบัญชาการภูธรภาค 7นะคะ และก็ตำรวจหน่วยงานทุกท่านที่คอยตามคดีแม่ ที่สุดค่ะคือแม่ ค่ะที่ได้จับผู้ร้ายได้เร็ว
อันนี้เป็นสร้อยของแม่
ใช่ค่ะ
นะก็จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มองไว้ตรงนี้ หวั่นไหวอะไรมีอะไรก็บอกทางผู้บังคับการนะครับ
ได้ค่ะ
อยากได้อะไร ผู้หลักฐานคนที่
ค่ะค่ะ
นี่เป็นใคร
เพื่อนสนิท
ครับนี่เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะทางพี่แล้วก็ทางพี่น้องตำรวจทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจ และไม่ต้องห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะฮะเราจะดูแลอย่างดีแล้วก็ทรัพย์สินทุกอย่างเดี๋ยวก็นำหลักฐานมารับของคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวจะคืนให้และคดีนี้จะเร่งรัดปิดคดีจะเร่งรัดส่งสำนวนสอบสวนเข้าสู่ส่งอัยการโดยเร็วนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นได้นะครับน้องเรื่องนี้ครับขอบคุณนะครับ
รู้จักกับ คนร้ายรู้จักมาก่อนไหมพอหลังรู้ตัวว่าจับได้แล้วเรารู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักมาก่อนเลยไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับขออนุญาตครับ